อิกอร์แกกับฉันจะเป็นบุคคลสำคัญแห่งวงการวิทยาศาสตร์ผู้ซึ่งนำการเปลี่ยนแปลงสู่โลกนี้ เราจะสร้างชีวิตจากความตาย มัน มีชีวิตแล้ว
คุณรู้ไหมนี่มันสำคัญมากแค่ไหน
โอ้ก็พอรู้อยู่บ้าง twentieth Century Fox
ผมคือนักสืบเทอร์ปิน ผมมาที่นี่เพื่อสืบสวนการสูญหายของชิ้นส่วนศพ
ไม่แน่ใจว่าคุณหมายถึงอะไร
คุณไม่กลัวในการท้าทายกฎธรรมชาติหรือ คุณแฟรงเกนสตีน
ไม่ ผมชื่อแฟรงเกนสไตน์ เร็วๆนี้ เราจะสร้างมนุษย์ขึ้นมา จากรูปลักษณ์ของเราเอง ถามไหม
เออก็
ตามนั้นแหละตำนาน ฉันว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่จะได้เจออสุรกายของเรา ถูกปลุกให้ตื่น
วิกเตอร์อย่า
เต็มกำลัง
มันมีชีวิต
เห็นเห็นกันอยู่ คุณเอาตัวเข้าไปเสี่ยงกับ
กับอะไรตัวไฟฟ้าดูดอย่างนั้นเหรอ ถูกอสุรกายไล่ตาม และถูกหมายหัวจากตำรวจ
แกมัวแต่สนใจเพียงแค่ด้านลบของมัน
ระวังให้ดีคุณแฟรงเกนสไตน์ ของเล่นของคุณมีพลังโกรธเกรี้ยวที่รุนแรง
ผมไม่มีข้อโต้แย้งเรื่องนั้น Victor Frankenstein ให้เสียงภาษาไทยโดย JustMaker Studio